อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอฝากช่องไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ
เชื่อน้อยนะไอเด็กเวรนี่ <laughs> เฮ้เป็นไงล่ะยังมีอีกเพียบเลยนะเอาไปกินสิ เฮ้อ น้อยนะถึงแม้ว่าแกจะโยนตั๊กแตนล่องหนนี่มากแค่ไหนมันก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ทำอะไรแกไม่ได้งั้นเหรองั้นถ้าพวกเขาล่ะ ฮะหมายความว่าไงนะ ท่านผู้อาวุโสช่วยพวกเราด้วย ป่าเอ้ยพวกแกรีบไสหัวออกไปจากป่านี่ซะเดี๋ยวนี้รีบไปเร็วเข้า พวกเราถอยเร็วท่านผู้อาวุโสสั่งแล้วรีบหนีเร็วรีบออกไปจากที่นี่ ท่านผู้อาวุโสโปรดดูแลตัวเองด้วยนะครับ น้อยนะไอเด็กสารเลวนี่แก จงใจล่อพวกเรามาที่นี่ใช่ไหม เฮ้ ก็ที่นี่นี่แหละที่มันจะเป็นสุสานเพราะว่าฉันได้เตรียมเอาไว้ให้แกโดยเฉพาะแล้วล่ะนะ ตอนนี้พวกแมลงสาบล่องหนมันก็ได้ตายไปเกือบหมดแล้ว เราก็ควรจะได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ เอาล่ะเปิดใช้งานสนามพลังสวรรค์ โหนี่มันสุดยอดเลยเยี่ยมจริงๆด้วยความรู้สึกที่พลังเพิ่มขึ้นแบบนี้ฉันรู้สึกดีจริงๆเลย บ้านะหรือว่านั่นเป็นสนามพลังงั้นเหรอไอ้เจ้าเด็กนี่ เอาล่ะพวกเรา ไปฆ่ามันกันลุยเลย จัดการมันเลยพวกเรา เข้าไปลุยกับมันพร้อมกันเลยเถอะ <laughs> ถึงแม้ว่าพวกแกจะมีสนามพลังสวรรค์มาช่วยแต่ว่าก็เป็นแค่เด็กกระจอกระดับ6และระดับ7มันจะไปทำอะไรฉันได้กันล่ะ ถ้างั้นก็เข้ามาแล้วก็ตายกันให้หมดซะ เฮ้ย มาปะหัว นายมาลุยพร้อมกับฉันเถอะเฮ้ยเปิดใช้งานทักษะความโกรธ เปิดใช้งานทักษะกอริลลาคลั่ง เฮ้ยโยเฮ้ย ป้าเฮ้ยไอ้เจ้าสองคนนั่นมันใช้ skill เสริมพลังได้ทั้งคู่เลยงั้นเหรอเนี่ย ฮะ นี่มันศพพวกนี้ อย่าบอกนะว่าเจ้าพวกนี้เองก็ เฮ้อรับนี่ไปซะทักษะมังกรทลายสวรรค์เฮ้ย เฮ้ยทักษะกอริลลาทลายสวรรค์เฮ้ย เฮ้อตายไปซะ เฮ้ยพวกกาไอเด็กเวนอย่าได้ใจไปนักเลยนะทักษะมังกรสนีม่วงคำราม เฮ้ยตายไปซะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ยอมหรอกนะเอานี่ไปกินซะทักษะโจมตีต่อเนื่อง นั่นมันอะไรอีกเนี่ย คุณได้สังหารนักสู้ระดับ8สำเร็จคุณได้รับค่าประสบการณ์ 8,500 ล้าน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้ XP จ่ายเจ้านี่ตั้งไป 1,500 ล้านเนี่ย เสียดายที่ก่อนหน้านี้พวกระดับ 8 ตายเพราะว่าวางกับดักกับหลัวเย่เราก็เลยไม่ได้ค่าประสบการณ์เลยนะ สุดยอดเลยฉันไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าพวกเราจะสามารถจัดการการสู้ระดับ 8 ได้จริงๆนะ <laughs> แต่ก็นะผลงานนี้มันเจ๋งที่สุดในชีวิตของฉันแล้วล่ะ และเดี๋ยวว่าลูกน้องของมันก็ได้หนีออกไปหมดแล้วนะ ไอ้เจ้าพวกปลาซิวปลาสร้อยพวกนั้นนะพวกเราไม่ต้องไปสนใจหรอก แต่ว่านะขาหน้าของตั๊กแตนล่องหนมันนะสามารถเจาะโล่พลังได้ซึ่งนั่นมันจะต้องขายได้ราคาแพงอย่างแน่นอนเลยล่ะ แถมยังมีศพอีกมากมายให้พวกเราได้เก็บของอีกด้วยครั้งนี้ก็จะโคตรคุ้มเลยแหละนะ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงด้วยสินะครั้งนี้พวกเรารวยแล้วเว้ย ฮะนั่นสินะคนกว่าที่รวยกันแทบตายแล้วล่ะ ลินเซียวและหลังจากนี้นายจะยังไงต่อดีล่ะ มันก็ไม่มีอะไรหรอกพวกเราแค่ต้องกลับสถาบันก็แค่นั้นล่ะ แล้วนายคิดว่าพวกอัศวินสายฟ้าที่อยู่ที่หน้าทางเข้าพวกมันจะไม่มารบกวนพวกเราอีกแล้วงั้นหรือไงกันล่ะ จะคิดว่าพวกมันไม่กล้าเข้ามาหรอกพวกมันขี้ขลาดจะตายมันไม่กล้าหรอกนะ และภาพก็ตัดไปไม่กี่วันต่อมา อ๋อ กู้กู้เสียวไปพ่อกลับมาแล้ว ฮะอยู่นี่เอง เป็นไงบ้างล่ะคิดถึงฉันไหม เวลาผ่านมาไม่ถึงเดือนแต่ว่าพวกนายเนี่ยก็โตขึ้นเยอะเลยนะกินผลึกพลังไปเท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ย อ๋อ หลัวเย่ เชื่อไม่ได้นะตอนนี้หลัวเย่กลับไปที่เมืองแห่งท้องฟ้าแล้วล่ะพวกนายคงจะยังไม่ได้เจอแม่ในตอนนี้หรอกนะ ฮะพี่หลินเซียวกลับมาแล้วงั้นเหรอพวกเราคิดถึงพี่มากเลยนะ เฮ้พวกนายมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ท่าทางรีบร้อนกันเชียวมีอะไรหรือเปล่าล่ะ ก็พอดีว่าสัปดาห์หน้าจะมีการแข่งขันศึกนักสู้ระดับโลกกันแน่ พวกเรากลัวว่าพี่กับพี่สาวหลัวเย่จะกลับมาที่นี่ไม่ทันและจะอดเข้าร่วมการแข่งขันยังไงเล่า ใช่แล้วล่ะพวกเราอาจจะไม่มีฝีมือมากพอแต่ว่าพี่หลินเซียวกับพี่หลัวเย่นั้นไม่เหมือนกับพวกเราหรอกนะ และถ้าหากว่าพวกพี่สองคนลงแข่งแล้วล่ะก็พวกพี่จะต้องทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนเลยล่ะ เฮ้ ว่าแต่ว่าพี่หลัวเย่เธอหายไปไหนแล้วล่ะ พอดีว่าที่บ้านของเธอมีเรื่องนิดหน่อยนะตอนนี้เธอก็เลยต้องกลับไปที่เมืองแห่งท้องฟ้าแล้วแหละนะ เอองั้นเหรอแล้วพี่หลินเซียวจะเข้าร่วมศึกนักสู้ระดับโลกไหมล่ะ แน่นอนว่าฉันจะไปแต่ก่อนหน้านั้นฉันจะไปที่หอคอยแห่งการทดสอบเพื่อไปฝึกฝนซะก่อนแหละนะเอาล่ะฉันได้ยินมาว่าที่หอคอยนั่นมันลึกลับมากเลยนี่ถ้าสามารถไปถึงชั้นบนสุดได้แล้วก็จะได้รับรางวัลพิเศษบางอย่างด้วยนี่นะ ฉันเองก็เคยได้ยินนะตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันศักดิ์สิทธิ์มามีแค่9คนเท่านั้นที่สามารถไต่ไปถึงยอดหอคอยนั่นได้ ใช่แล้วล่ะว่ากันว่าคนทั้ง9นั่นตอนนี้ก็กลายเป็นนักสู้ระดับ9กันไปหมดแล้วด้วยหรือว่าบางคนก็มีระดับที่สูงกว่านั้นไปแล้วด้วย พี่หลินเซียวหอคอยการทดสอบนั้นมันอันตรายกว่าหอคอยฝึกฝนปกติมากเลยนะโอกาสที่จะตายระหว่างการทดสอบมันจะมีสูงมาก และแม้แต่หากว่านักเรียนฆ่ากันในหอนั้นสถาบันก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ฮะก็นะของล้ำค่ามันก็ต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะได้รับมันมาอยู่แล้วล่ะและในฐานะนักสู้ถ้าอยากจะแข็งแกร่งขึ้นเลยล่ะก็ มันก็ต้องกล้าที่จะฝ่าความตายนั่นไปให้ได้ และภาพก็ตัดไปณโรงตีอาวุธของสถาบันศักดิ์สิทธิ์ พ่อหนุ่มนายมาที่นี่นายอยากจะตีอาวุธแบบไหนกันล่ะ ลองบอกฉันมาหน่อยสิ สวัสดีครับพอดีว่าผมอยากจะตีอาวุธชิ้นนี้นะครับ อ๋อนี่มัน Black Radiant งั้นเหรอเนี่ย เฮ้นี่คุณรู้จัก Black Radiant ด้วยงั้นเหรอ คนที่ทำอาชีพนี้จะมีใครไม่รู้จักไอ้เจ้านี่กันเล่า ฮ่าฮ่าฮ่าไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้ฉันจะได้เห็นอาวุธที่ทำมาจาก Black Radiant ด้วยตาตัวเองแบบนี้นะ แต่ว่านะไอ้เจ้าหอกแสงสีดำนี่ถูกตีมาดีมากเลยนะนี่ใครเป็นคนตีให้นายกันล่ะเนี่ยฝีมือของเขาถือว่าสุดยอดเลยล่ะ แต่ว่าฉันนั้นไม่มีวัสดุที่ดีกว่าไอ้เจ้านี่เพื่อเสริมพลังให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะสิ หลัวเย่ นี่เธอ ฮะเรื่องวัตถุดิบไม่ต้องห่วงหรอกครับผมเตรียมพวกมันมาให้แล้วล่ะ โหนี่มันคือขาหน้าของตั๊กแตนล่องหนอย่างนั้นเหรอ นี่อย่าบอกว่านายกับเด็กปีสองพวกนั้นไปด้วยกันมางั้นเหรอนี่งั้นแสดงว่าพวกนายไปถล่มดังของสิ่งมีชีวิตต่างดาวมางั้นสินะ โห พวกนั้นก็มาที่นี่ด้วยเหรอเนี่ยไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าพวกนั้นจะมาเร็วกว่าฉันอีกแฮะ <laughs> เป็นไงบ้างล่ะครับถ้าเอาวัสดุพวกนี้มาหลอมรวมกับหอกนี่จะทำได้ไหมล่ะ ฮะไม่มีปัญหาอยู่แล้วฉันทำได้แน่นอนเอาล่ะค่าตีอาวุธนี่มีราคาอยู่ที่100,000 แต้มจ่ายล่วงหน้า 50% พรุ่งนี้เที่ยงมาเอาได้เลยนะ เยี่ยมเลยครับตกลงไม่มีปัญหาครับ และภาพก็ตัดไปหน้าหอคอยทดสอบของสถาบันศักดิ์สิทธิ์ นี่ตอนนี้ระบบจะไม่มีบันทึกการทดสอบของนายเลยนะแสดงว่านายมาที่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะนายสามารถรับบัตรทดสอบได้ฟรี1ใบนะครั้งต่อไปอาจจะต้องใช้แต้มแลกซื้อแต่ถ้าหากว่านายโชคดีภายในหอคอยนั้นก็อาจจะมี drop มาบ้างนะ แจ้งเตือนชั้น4ฝางหยา ฮะ นั่นมัน ฮะเดี๋ยวผมว่านายจะยังไม่รู้งั้นสินะชื่อขึ้นสีแดงแบบนั้นก็แปลว่าไอ้เจ้าหมอนั่นมันได้ตายในหอคอยการทดสอบไปแล้วไงล่ะ โห และดูเหมือนว่านายจะเป็นเด็กใหม่ปีหนึ่งงั้นสินั้นเนี่ย งั้นพี่ขอแนะนำหน่อยนะว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเลยรักษาชีวิตเอาไว้ดีกว่าแน่ เพราะงั้นล่ะเอาบัตรทดสอบนั่นมาให้พี่ซัดเถอะขึ้นปีสองแล้วค่อยกลับมาที่นี่ใหม่มันก็ยังไม่สายหรอกนะว่าไงล่ะ <laughs> นี่นายอยากจะได้บัตรทดสอบของฉันงั้นเหรอถ้างั้นนายเอาแต้มมาให้ฉันตั้ง100,000สิและฉันจะขายให้นะ พูดบ้าอะไรของแกวะในร้านค้าสถาบันไอ้เจ้าบัตรนั่นมันมีราคาแค่50,000แต้มเองนะ แต่ก็ช่างมันเถอะวันนี้นายจะต้องเอาบัตรนั่นมาให้ฉันล่ะ เฮ้นี่นายจะมาปล้นกันง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยนะ ยังไม่เคยมีใครที่คิดจะมาแย่งของฉันและจะรอดกลับไปได้เลยนะ ฮะนี่แกพูดว่าไงนะฉันเองก็ไม่เคยเจอใครที่ทำท่าอวดดีแบบนี้มาก่อนเลยเหมือนกันนั่นแหละนะ นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่พวกนายเนี่ยจะรังแกเด็กใหม่อีกแล้วงั้นเหรอ ผู้คนที่รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าเนี่ยมันน่ารังเกียจที่สุดเลยเพราะงั้นล่ะนายอย่าไปสนใจพวกเขาเลยนะ เฮ้ ฉันชื่อชุยจิงฉิงอยู่ปี3ฉันเนี่ยรู้จักกับเสี่ยวรู่ซุยด้วยนะ เฮ้ นี่ว่าแต่ว่านายเนี่ยก็จะมาท้าทายหอคอยด้วยงั้นเหรอ ไม่หรอกตอนนี้ฉันยังไม่มีอาวุธวันนี้ก็แค่แวะมาดูเฉยๆก่อนเนี่ย เฮ้ไปนู่นแล้วก็แค่เด็กขี้ขลาดทำมาเป็นอวดดีแถวนี้ เขาขี้ขลาดหรือเปล่าพรุ่งนี้แต่นายก็จะได้เห็นเองล่ะ อ๋ออีกอย่างนะฉันขอเตือนพวกนายเอาไว้ก่อนเลยอย่าไปหาเรื่องเขาดีกว่านะเขาไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาหรอกนะ และภาพก็ตัดไป <laughs> ยุบ อิช คุณได้กำจัดหุ่นยนต์ระดับ4ได้รับ3 ล้าน EXP เฮ้ฆ่ามอนในนี้ได้ประสบการณ์เยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย คุณได้จัดการหุ่นยนต์ระดับ4คุณได้รับ2,500,000 2,500,000 EXP ถึงจะเป็นแค่ระดับ4แต่ว่าที่นี่ก็คือชั้นแรกพอไปถึงชั้นที่100ก็ไม่รู้ว่า monster ตรงนั้นจะเป็นระดับไหนไปแล้ว ในเว็บบอร์ดของสถาบันบอกว่าถ้าเคยเคลียร์ชั้นไหนไปแล้วชั้นนั้นก็จะไม่ drop ของเพิ่มอีกในการวนซ้ำ แต่ว่าฉันเนี่ยมันได้ไม่เหมือนคนอื่นนี่สิเพราะว่าฉันสามารถวนเก็บเลเวลจากชั้นแรกได้ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ ฮะหอคอยนี่สร้างด้วยเทคโนโลยีจากต่างดาวแต่ละชั้นมันอยู่ในมิติเฉพาะและ monster ที่ถูกฆ่าจะเกิดขึ้นใหม่โดยอัตโนมัติ คนที่สร้างหอคอยนี่ขึ้นมาเป็นคนที่สุดยอดจริงๆเลย โห รอบนี้เป็นฉากทะเลทรายงั้นเหรอเนี่ย ฮะ เฮ้ยไอ้เจ้านี่มันอย่าบอกนะว่าเป็นหนอนแห่งความตายงั้นเหรอ ชิ106ลูกฟินิกซ์เผชิญหน้าเฮ้ย คุณได้สังหารหนอนทรายมรณะระดับที่4ได้รับค่าประสบการณ์ 3,800,000 แต้ม ฮะ เฮ้ยไปตายซะ คุณได้สังหารหนอนทรายมรณะได้รับ EXP 3,900,000 แต้ม เฮ้ <laughs> ถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็น monster ระดับ 4 แต่ว่าไอ้เจ้าหนอนพวกนี้มันจะอ่อนแอเกินไปแล้วเนะ เอาละประตูเปิดแล้ว ไปด่านต่อไปกันดีกว่าเนี่ย หลินเซียวเข้าสู่ชั้นที่30บ้านะไอ้เจ้าหมอนั่นมันขี่จรวดมาหรือไงเนี่ยแป๊บเดียวไปถึงชั้นที่30แล้ว แถมมันยังสามารถขึ้นไปได้ภายในรวดเดียวเลยเนี่ยนะ <laughs> ฉันก็บอกนายไปแล้วไงมันก็ถือว่าเป็นโชคดีของนายแหละนะที่นายไม่ได้ลงมือกับเขาไปในเมื่อวานนะ โอ้ ฮะแล้วไงล่ะตอนนี้มันก็เริ่มช้าลงแล้วมันก็คงจะไปต่อได้แค่อีก5ชั้นก็แค่นั้นล่ะ งั้นเหรอแต่ฉันคิดว่าไอ้เจ้าหมอนี่นะน่าจะไปได้อย่างต่ำๆก็ถึงชั้นที่50เลยล่ะ50เลยเนี่ยนะนี่เธอเนี่ยจะอวยเขามากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ที่หอคอยการทดสอบนั่นนะระดับของ monster มันจะแข็งแกร่งขึ้นทุกๆ10ชั้นเลยนะแถมที่นั่นนะยังไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวอีกด้วยนะยังมีผู้เล่นคนอื่นอยู่ด้วยเธอลืมไปแล้วหรือไงกันล่ะ และแต่หากว่าไอ้เจ้าหมอนั่นมันไปเจอคนที่อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วก็ บางทีเขาอาจจะถูกฆ่าทิ้งในนั้นเลยก็ได้ ฮะ มาแล้ว เอานี่ไปกินซะพวกกา พายุหอกดอกพลาเฮ้ย คุณได้สังหารเสือดำชั้นที่5ได้รับค่าประสบการณ์5ล้านแต้ม ไอ้เจ้าพวกนี้มันเป็นเสือดำเลเวล6นี่นะหรือว่าพวกมันคงจะเป็นบอสชั้นสูงงั้นสินะ <laughs> งั้นก็เข้ามา เฮ้ยไอ้เจ้านี่ เย้ บ้าเฮ้ยเร็วมากเลย คิดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าสัตว์กลายพันธุ์ชั้นที่6จะมีเทคนิคการเคลื่อนไหวได้เร็วขนาดนี้นะ แต่ว่าฉันเองเนี่ยก็เคลื่อนไหวได้เร็วเหมือนกันนะเฟ้ยเฮ้ย เอาละ ก้าวสวรรค์ทางช้างเผือกเฮ้ย นี่ อะไรกันเนี่ยมันแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเองงั้นเหรอเฮ้ยดาบแสงโลหิตนี่ ฮะเมื่อกี้มันใครกันเนี่ย <laughs> น้องชายไอ้เจ้าบอสชั้นสูง2ตัวนั่นนะมันแข็งแกร่งใช่เล่นเลยนะ เอางี้ไหมล่ะนายนะมาจัดทีมกับพวกเราเพื่อจัดการกับมันดีกว่าไหมล่ะ คนคนนี้คืออินุโอเอะฮิเดโยชิ ฮะงั้นเหรอแต่ดูสภาพของพวกนายแล้วคงจะสู้เสือดำ2ตัวนั้นไม่ไหวงั้นสินะ เพราะงั้นแล้วพวกนายก็เลยแอบซุ่มดูรอจังหวะเพื่อที่จะขโมยผลงานของฉันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนสิน้องชายนายไม่เห็นหรือว่าไอ้เจ้าเสือดำ2ตัวนั่นมันอ่อนแอแค่ไหนนะนั่นก็เพราะว่ามันสู้กับพวกเรามาก่อนหน้านี้มันนะก็เลยบาดเจ็บยังไงล่ะแล้วนายก็มาที่นี่ได้จังหวะพอดีมันก็มีแค่นั้นนั่นแหละ แฮะเพราะงั้นแล้ว ไอ้เจ้าเสือดำ2ตัวนี่นะมันก็จะเป็นของพวกเราต่างหากเล่า ฉันน่ะโจมตีมันตั้งนานแต่เศษสวะอย่างพวกแกคิดจะมาแย่งมันงั้นเหรอเฮ้ย ใส่หัวไปซะไม่งั้นฉันจะฆ่าแกก่อนเลย ฉันน่ะติดอยู่ที่ด่านเสือดำนี่มาตั้งหลายเดือนแล้วนะฉันไม่ยอมหรอกนะ จะฟันใส่ฉันงั้นเหรองั้นก็ลองมาดูหน่อยสิว่าพวกแกจะทำได้หรือเปล่านะเฮ้ยเปิดใช้งานโล่พลังงานเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คุณได้สั่งงานเสือดำระดับที่6คุณได้รับค่าประสบการณ์10 ล้านแต้ม ไอ้หนูแกกล้าดีนักนะที่มาแย่งของของฉันฉันเตือนดีๆแล้วแกไม่ฟังใช่ไหม เฮ้นี่แกเป็นใครกันนะถึงได้มาทำตัวอวดดีแบบนั้นแล้วแต่หากว่าแกอยากจะล่าเสือดำก็รอมันเกิดใหม่ซะสิ ว่าไงนะปากดีเกินไปแล้วถ้างั้นฉันจะอัดแกให้เละซะ งั้นเหรอถ้างั้นแกก็ตามมาสิ เฮ้ยไอ้เวรนี่แก แจ้งเตือนคุณไม่สามารถเข้าไปที่นั่นได้ระบบจะนำคุณออกจากหอคอยแห่งนี้ เยอะบ้าเฮ้ย ถ้างั้นเมื่อพวกเราออกไปแล้วก็ดักรอไอ้เวรนั่นซะพวกเราจะต้องสั่งสอนมันให้ได้ นั่นน่ะสินะพวกเราจะต้องหักขามันให้ได้เลยคอยดูสิณอีกด้านหนึ่งเย้ย คุณได้เข้าสู่การทดสอบชั้นที่60แล้ว เย้ คุณได้จัดการกับตั๊กแตนยักษ์ขั้น6คุณได้รับค่าประสบการณ์30 ล้านแต้ม ฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงชั้นที่60แล้วแต่ว่าฉันเหนื่อยมากเลยเอาเป็นว่าวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะ วันนี้ฉันขอสิ้นสุดการทดสอบเพียงแค่นี้ฉันจะออกไปข้างนอกแล้วล่ะ รับคำขอจากผู้ทดสอบแล้วกำลังจะส่งท่านออกจากหอคอยเดี๋ยวนี้ ฮะดูนู่นสิเขาออกมาแล้วนะ เอาจริงดินี่เขาเป็นนักศึกษาปีหนึ่งจริงๆด้วยฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเพียงแค่วันละก็สามารถไต่ไปถึงชั้นที่60ได้แล้วเนี่ยนะสัตว์ประหลาดชัดๆเลย นี่เขานะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งจริงๆงั้นเหรอจะเก่งเวอร์เกินไปแล้วนะ นี่หลินเซียวนายคงได้การทดสอบมาเยอะแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะฉันขอซื้อการ์ดจากนายหน่อยได้ไหม ขอโทษนะแต่ว่าการ์ดที่ฉันได้มาเนี่ยมันจะมีไม่มากพอหรอกฉันขอเก็บเอาไว้ใช้เองก่อนกันแล้วกันนะ ถ้างั้นนอกจากหอกยาวนายได้การ์ดศิลปะการต่อสู้มาเพิ่มด้วยหรือเปล่าเนี่ยฉันขอรับซื้อมันก็ได้นะ การ์ดศิลปะการต่อสู้งั้นเหรอมีอยู่นะนายอยากจะได้การ์ดวิชาแบบไหนกันล่ะ หลินเซียวนี่แกชื่อหลินเซียวงั้นสินะฮะคราวนี้ดูสิว่าแกจะหนีไปไหนได้อีกฮะ แกน่ะบังอาจมาแย่งเหยื่อของฉันวันนี้จะเป็นวันตายของแกแล้วล่ะ นี่น่าจะฆ่าเขาจริงๆงั้นเหรอแต่ว่าที่นี่ไม่ใช่หอคอยแห่งการทดสอบนะ ฮะใช่นะสิมันก็แค่นักศึกษาปีหนึ่งกระจอกกระจอกแค่ฆ่ามันไปสักคนหนึ่งเรื่องมันก็คงจะไม่ใหญ่โตเท่าไหร่หรอกนะ ไม่ต้องห่วงไปหรอกถ้าเกิดอะไรขึ้นตระกูลเซี่ยวฉือจะปกป้องพวกนายเอง เซี่ยวฉืออี้หลางนี่นายนะกล้าคิดจะฆ่าคนในสถาบันศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ อะไรกันนะนี่หรือว่าเธอชอบเป็นเจ้าเด็กนี่อย่างนั้นหรือไงกันนะฮะ ฉันอยากที่จะฆ่าใครก็ฆ่าได้ทั้งนั้นแหละถ้าเธอมาขวางฉันจะฆ่าเธออีกคนด้วยเข้าใจไหม โอ้งั้นเหรอแกมันก็แค่ไก่อ่อนที่ฆ่าเสือดำขั้น6ยังไม่ได้แต่ว่าตอนนี้แกกล้าคิดที่จะมาฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ นี่แกเนี่ยมันชักจะหลงตัวเองมากเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย นี่แกว่าไงนะ อวดดีนักฆ่ามันซะ <laughs> เปิดใช้งานโล่พลังงาน เฮ้ยบ้าเฮ้ย โล่สายฟ้า เฮ้ยนั่นมันอะไรวะเนี่ย แก ไปตายซะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะเขาฆ่าคนแล้วไอ้เจ้าหมอนั่นมันกล้ามาฆ่าคนในสถาบันศักดิ์สิทธิ์นะ เฮ้ย เฮ้เข้ามาจุนจ้างดีนักนะ อะไรนะ106นกฟีนิกซ์เผชิญหน้า อะไรเนี่ยนี่มันฆ่าโคงาวะกับพวกไปแล้วทั้งหมดเลยงั้นเหรอ เจ้าบ้านี่มันชักจะน่ากลัวเกินไปแล้ว ไม่นะอย่าฆ่าฉันฉันนะเป็นคนก่อตระกูลเสี่ยวฉือนะ ถ้าหาว่าแกฆ่าฉันแล้วก็แกเองก็อย่าหวังจะรอดไปได้เลย หุบปากซะอิ ยา ฆ่าไปแล้วโคตรโหดเลย ดีแล้วล่ะที่เมื่อกี้พวกเราไม่เข้าไปยุ่งกับมันนะเขาไม่เพียงแค่ฆ่าคนไปแต่ว่าเขายังฆ่าทีเดียวตั้ง5 คนนะ แต่ว่านะแบบนี้ได้จบเหแน่เลยฝ่ายกฎหมายของสถาบันศักดิ์สิทธิ์เขาจะไม่ปล่อยไอ้เจ้าหมอนี่ไปแน่แล้วล่ะ นี่ทำไมนายถึงได้ใจร้อนขนาดนี้กันล่ะถ้าจะฆ่าก็ควรทำในหอคอยแห่งการทดสอบสิ รุ่นพี่และทุกคนก็เห็นแล้วนี่พวกมันเป็นฝ่ายลงมือที่จะฆ่าผมก่อนนะ และการกระทำแบบนี้เรียกว่าการป้องกันตัวโดยชอบธรรมไม่ใช่หรือไงกันล่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็ยังละเมิดกฎของสถาบันศักดิ์สิทธิ์นะนายจะถูกไล่ออกจากสถาบันแน่เลย จากนั้นนายนะก็จะต้องเจอการตามล่าโดยไม่จบไม่สิ้นจากตระกูลเสี่ยวฉือแน่ ไม่ต้องห่วงไปหรอกสถาบันศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางที่จะไล่ผมออกหรอกนะ ส่วนตระกูลเสี่ยวฉืออะไรนั่นผมได้ฆ่าคุณชายของตระกูลใหญ่ไปตั้งหลายคนแล้วใต้อีกสักคนมันจะเป็นอะไรไปกันแล้ว เฮ้ นี่มันเป็นใครกันนะที่กล้ามาฆ่าคนในสถาบันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เรื่องนั้นผมเองละ โอ้ โห ฮะท่าทางอวดดีจริงๆเลยนะ ถ้างั้นจับตัวมันซะ เดี๋ยวก่อนสิแต่ว่าพวกมันจะรุมฆ่าผมก่อนนะผมก็เลยต้องตอบโต้กลับมันก็แค่นั้นเองเนี่ยนี่มันถือว่าเป็นเรื่องปกติของการป้องกันตัวไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่เชื่อท่านก็สามารถเรียกดูภาพจากกล้องวงจรปิดได้เลยนะที่นี่ก็ยังมีพยานอีกตั้งหลายคนด้วยนะ ในเมื่อพวกเขาจะฆ่านายนายก็แจ้งฝ่ายบังคับใช้กฎหมายสิไม่ใช่มาทำการฆ่าคนเละเทะตรงนี้นะ จะให้ผมไปแจ้งพวกท่านน่ะเหรอฮะกว่าพวกท่านจะมาถึงผมคงโดนฆ่าตายไปแล้วล่ะมั้ง ว่าไงนะนี่นายกำลังดูหมิ่นฝ่ายกฎหมายอยู่นะ ไอ้หนูนี่นายไม่กลัวว่าฉันจะขับไล่นายพ้นจากสถาบันอย่างนั้นเหรอ โอ้เรื่องนั้นผมกลัวสิกลัวมากเลยล่ะ ฮะแต่ผมกลัวผีมากกว่าเนะลองดูตารางจัดอันดับของหอคอยนั่นสิแค่วันแรกผมก็ขึ้นไปถึงระดับชั้นที่60แล้วนะ นั่นนะอาจจะเป็นคนแรกในรอบหลายสิบปีของสถาบันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เลยก็ได้ที่จะสามารถทะลุไปถึงยอดหอคอยได้นะ ว่าไงล่ะคุณคิดว่าผอ.ไปหลีจะยอมทิ้งอัจฉริยะอย่างผมไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อนายเก่งขนาดนี้งั้นเรามารับมือฉันสัก3กระบวนท่าเป็นไงล่ะ และถ้าหากว่านายสามารถรับมือกับฉันได้คดีการฆ่าคนของนายก็จะถูกลบล้างไป ได้งั้นผมจะรับ3กระบวนท่าของท่านเองแต่ว่าต้องแค่3กระบวนท่าเท่านั้นนะห้ามมากกว่านั้นสัญญาด้วยล่ะ ฉันคือผู้เฒ่าหลีแห่งฝ่ายบังคับใช้กฎหมายคำพูดของฉันย่อมเชื่อถือได้อยู่แล้วล่ะ นี่ผู้เฒ่าหลีนะเป็นถึงยอดฝีมือขั้นที่8เลยนะนายเนี่ยไม่มีทางที่จะรับมือเขาได้แม้แต่กระบวนท่าเดียวหรอก วางใจเถอะนักสู้ขั้นที่8ฉันเองก็เคยฆ่ามันมาแล้วล่ะ ให้โหนอย่าหาว่าฉันเอาเปรียบนายเลยนะ ฉันจะไม่ใช้อาวุธฉันจะใช้แค่มือเปล่านี่เหรอ ขี้โม้จริงๆนายเนี่ยนะสามารถจัดการ นายเนี่ยนะที่เคยฆ่านักสู้ระดับ8มาแล้วนะ ฮะเอาเถอะ เฮ้ยถ้างั้นนายขอรับมือซะ ฮะ แย่แล้ว อะไรเนี่ยโดนไปเต็มๆเลยนี่อย่าบอกนะว่าเขาตายเพราะฝ่ามือเดียวงั้นเหรอ ไอ้เจ้าหมอนั่นนะเขาจะประมาทเกินไปแล้วนะ ไม่สินั่นมันร่างปลอมอย่าบอกนะว่านั่นคือร่างโคลนงั้นเหรอ ไอ้เจ้าตาแก่นี่คิดจะฆ่าฉันด้วยการบนท่าแรกเลยงั้นเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้อมีช่องโหว่นะ ฝ่ามือลมพิโล เปิดใช้โล่พลังงาน โล่ เฮ้ยโล่สายฟ้า เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยแสงประกายของสายฟ้างั้นเหรอ เมื่อกี้มันโล่พลังบ้าอะไรกันนะทำไมถึงสามารถสะท้อนออกมาได้แบบนั้นกันนะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยแม้แต่ผู้เฒ่าลียังถูกผลักกระเด็นออกไปตั้งหลายก้าวเลยเนี่ยนะ น้อยนะไอเด็กสารเลวนี่เดี๋ยวฉันจะจัดการกับแกซะ ดูเหมือนว่าไอ้ตาแก่นี่เขาต้องการที่จะฆ่าเราจริงๆงั้นสินะ ถ้างั้นก็อย่าหาว่าฉันไม่ไว้หน้าก็แล้วกัน อะไรกันเนี่ยทำไมจู่ๆหัวใจของฉันถึงได้รู้สึกไม่ค่อยดีกันนะ หรือว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มันมีไม้ตายที่สามารถทำให้ฉันคนนี้กลัวได้งั้นเหรอ ชิ <laughs> ตายซะไอ้แก่เอ้ย เฮ้ให้ตายสิ พอได้แล้วนะไอ้เจ้าเด็กบ้าเพิ่งกลับมาก็ก่อเรื่องความวุ่นวายอีกแล้วนะ นี่นายนะอยากจะทำที่นี่ให้พังพินาศเรื่องไงกันนะฮะ ฮะ ท่านผอ.ไปหลีงั้นเหรอ ท่านผอ.ไปหลีนี่เขามาที่นี่ด้วยตัวเองเลยงั้นเหรอ ผู้เฒ่าหลีเรื่องนี้ควรสืบสวนให้ถี่ถ้วนอีกครั้งนะฉันคิดว่าศิษย์หลินเซลคนนี้ไม่มีทางฆ่าคนในสถาบันโดยที่ไม่มีเหตุผลเพียงพอหรอกฉันขอรับประกันเขาได้ แต่แม้ว่าจะด้วยเหตุผลอันใดเขาก็ฆ่าคนไปตั้ง5 คนต่อหน้านักเรียนทุกคนจริงๆนะ หากว่าเราไม่จัดการเขาอย่างยุติธรรมเกรงว่าเขาจะสร้างผลกระทบร้ายแรงต่อที่นี่ เรื่องนั้นมันก็จริงแหละที่เขามีความผิดอยู่ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ห้ามทำร้ายร่างกายของเขาเด็ดขาดเข้าใจไหม <laughs> แต่เท่านี้ใจถึงจริงๆไม่เสียแรงที่ฉันยอมเสี่ยงชีวิตช่วยทำภารกิจของเขาก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยไอ้เจ้าเด็กนี่ถึงขั้นทำให้ผอ.ลีลงมารับรองด้วยตัวเองได้แบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ยก่อนหน้านี้ใครบอกว่าไอ้เจ้าเด็กนั่นมันไม่มีเส้นสายกันละฟ้าดูสิเส้นมันใหญ่ชิบหายเลยอะ ก็นะก่อนหน้านี้ไอ้เจ้าหมอนี่มันได้จัดการทันเดอร์เบิร์ดของฉันจนตายไปเกลี้ยงยกรังแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นการลงโทษของเขานั่นก็คือการว่านอนสอนง่ายและเป็นแรงงานทาสอยู่ที่นี่สัก10 ปีเป็นไงล่ะ
เอาละครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป พากย์ผิดพากย์ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายฮะไว้เจอกันไปแล้วไปแล้ว